บุกป่าอีกรอบสองพี่น้อง มื้อนี้มากับ พร้อมกับคู่แฝด ออกมาหาทางนา เมื่อเช้านี้บอกแป๊บหาอยู่ ทางบ้าน ไปเบิ่งว่าสิได้ สิได้อีกบ่พี่น้องหรือสิเป็นจังใด เฮ็ดให้ยามซื่อๆบ่จัก แต่ว่าไปหาเมื่อเช้านี่นะ มันยังอันนั้นอยู่พี่น้องมันยังบ่ทันพ้น แต่ว่าซุ้มมันออกก่อนแล้วมันบานก็มี เข้าป่าอีกรอบ สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคน สบายดีอีกรอบค่ำเนาะ บุกป่าหาเห็ดอีก หนึ่งรอบ ไปเบิ่งว่าสิหมานบ่ มากับคู่แฝด ถึงป่าแล้วทุกคน ฮอดแล้วก็สิพากันแยกย้ายกันหาเนาะ เลาะให้ทั่วเลย สิพ่ออีกบ่จากหมู่ พี่น้องพรชัย
เห็ดปัว
เห็นเห็ดปวก
ดอกเดียว
ดอกเดียว โอ้คือขี้ล่ายแท้อันนี้นะเอ้า
มาเสียม
คอยบ่สิกล้ากินน้ำเจ้าอยู่บ่อันนี้นะ ฮะ โอ้พี่น้องดอกบักใหญ่หนึ่งดอกเดียวเนาะ เราหาหมูมันปะ ชิมอนแยกออกเด้อ
ไป
เดี๋ยวเราหาหมูมันก่อนพี่น้อง อยากโพดแน่อยู่ <laughs> มันแม่นเฮ็ดอะไรบ่นี่นะเฮ็ดพี่เบื่อปะจักฮะ เอาเร็ว เห็นแล้วพี่น้อง อย่าปากดังอย่าปากดัง ข่อยว่าแล้วมันบ่ออกดอกเดียวยังวะ
หวานขยายเอาไปไอ้แป๊บ
ออกไปบักต้นกะ
ป้าตัวไอ้แป๊บ
ใส่ใส่
หวานขยายอยู่
เดี๋ยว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 ให้พี่น้องมึงก่อน
ป้าตัวแค่นี้เปิดไปตามเอาเนี่ย
อย่าปากอย่าปากดังอย่าปากดัง ปอดพี่น้อง
มา
ว้าว
กำลัง
โอ้ซิมอนนำมาใครอยู่ซิมอนจังเลาะ ออกมา
มัน
บอกแล้วมันบอกเกิดดอกเดียวนะ ปอดพี่น้อง
โอ้ยเขาเครื่อง
<laughs> มาเก็บข้างนี้ก่อนมาเก็บข้างนี้ก่อน โอ้ห้องกับพ่นดิน
เขาก็พ่นออกมาจากดิน
อุ้ย นี่พี่น้องเดี๋ยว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  ถ่ายรูปไปก่อน ว้า เก็บซาซาเก็บซาซา จะได้คนเลาะมา <laughs> เก็บไว้ไว้เก็บไว้ไว้บ่เล่น ค่อยๆค่อยๆอย่าให้มันตก อุ้ย เห็ดปวกน้อยดอกอันนี้ หากตัวเขาเห็นมื้อเช้านี่นะ ง่ายเลยครับ ให้พี่น้องวาสนา ใครอยู่เขายังเลาะบนมาทางนี้เนาะ
เกือบมือ
ก็เป็นช่วงเมื่อซื่อๆป้าพี่น้องห่างกันอันนี้เลย
ดู
ห่างกันบนมันออกแล้วปะไกลๆอีกนึง
ภาคห้องขางผม เนี่ยมาเดี๋ยวให้พี่เบื่อ
<laughs> บ้านอยู่เนาะ
โอ้ดอกงาม
อืมพี่น้อง เฮ็ดเรือแดดบ่เนาะ แต่ว่าแดดเผามันแล้วพ้นตกน้ำมันพ่นนะ
ดอกจุ่มกับดอกง่ายๆดอกบานกับดอกง่ายๆนะเชิงดอกโอ้อยู่หันกับดอกง่ายๆ
โอ้โห คอยน้ำเก็บเนาะจังหาเลาะเบิ่งอีกรอบๆ
เจ้าบอกว่าเขาลงเก็บเวลาอย่างแบบนี้ทอง
เดี๋ยวเฮาจังเลาะเบิ่งจังโอ้เมื่อค่ำละ บาดพี่น้องบ่คิดว่าสิได้
กำลังมาชิมเมื่อประมาณเลย
เกือบสิพากันเมื่อแล้วฮะเป็นชั่วโมงเลยเนี่ยพี่น้องเอ้ย คอยว่าแล้วดีอยู่คอยยังชวนชุนเจ้าวนมาทางนี้นะสั้นละมืออื่นเน่าถิ่มซื่อๆ ดึงเอารถบ่ต้องใส่เสียมหรอกนะ ดึงเอารถ โอ้เกือบมันหล่นโค้ยพี่น้องเอ้ย เขามาใกล้ๆ เขามาใกล้ๆตานะ อืมพอแกงเลยเด้ อืม ซิมอนแน่มาตัวผู้เห็นใช่บ่ เออใครอยู่มันอยู่แปดเนาะ
เนี่ยมา เนี่ยเห็นขาวๆมันก็เดี๋ยวที่พี่เบื่อคงมันอยู่ตัวภาคห้องครับกระโดด
ปาดพี่น้องดอกหนึ่งตัวเห็นอยู่ห่างกันแห้งอะไรใด
ห่างมันก็ไก่
เก็บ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 
ก็นึกว่าสิได้เก็บดอกเดียว
โอ้บางเนี่ยเถาแห้งอะไรจนสีล้นเลย นี่เหรอเห็ดปวก
ดอกมันไง
พี่น้องเอ้ย
ขามันก็เหี่ยวเหี่ยวมันเหี่ยวเหี่ยว
ว้า <laughs> ตีนเดี๋ยวเดี๋ยวใจเบิ่ง
ตีเลย
<laughs> เอาไปเดินแบบก็ได้ เก็บเก็บอุ้ย พี่น้อง
เก็บจะมาทั้ง
เสียงคนมาบ่จัก เขาแห่งไทยนาในใกล้ๆแม่นบอก
เต่าเขาก็อยู่นี่ นี่เต่า
เอาเอาสะพอนใส่เอา
โอ้ขาจะละ
พรชัยน่ะเห็นดอกนึงพี่น้องแต่ว่าซิมอนน่ะเป็นคนนำมา เพื่อว่าแน่มาไปเห็นข่าวเฮ็ดพี่เบื่อบ่จักว่าซั่น
มาคนเลนเนาะพอดี ว่าถูขาแต่ละอัน ยาว
ขาแม่นาคบ่แม่นมือแม่นาค ป้าพี่น้องคุณ ใครอยู่มันยังเกิดอ้อมกันพี่น้องเอ้ย เอามาห้ามตานะมา
เอา
โอ้ เห็ดปวกโอ้ยบ่ได้ดอกจุ่มซ้ำพี่น้อง
นี่คือดอกบาน
ดอกบานก็จนอยากล้น มันออกหม่องละย่อมเนาะ ปู
แต่ละอัน
ตีนนะพี่น้องเอ้ย ปื้ออะ เห็ดปวกกันห้วยน้อยแคมห้วยแคมห้องแล้วมันดอกยาวพี่น้องมันเกิดตามมัน
จำหมด
ดินทรายเนาะมันเกิด สูงโอ้ยบังกล้องอาชิมอนเก็บซะ คอยว่าตรงนี้อีกหมู่มันนี่ฮะต้องนำเบิ่งแถวนี้แหละ จักว่าพ่อบ่จะ อืมบ่มีดอกจุ่มดอกในนี่
มันจะ
หากแต่ว่าคอยได้มื้อเช้านี่ดอกใหญ่เด้ครับ อันนี้เห็ดปวกนี่คือเห็ดปวกน้อยนี่ เอ้า <laughs> พี่น้อง โอ้ขา โอ้ยเฒ่าแล้ว ดึงเอารถบ่ต้องอันนั้นหรอก ออดขา บ่ได้ใช้อ่อนหยังดอกพี่น้องใช้อ่อนตีนมัน ยาวแห้งอะลิ ถ้าแม่นว่าเอาไปตำแล้วก็ห้อย ลาย มันแล้ว เกือบเต็มตาพอใจ ครึ่งกระตา ไปแยกกันออกอีกเบิ้งแต่ว่าอยู่ในนี่ต้องมีนะหมู่จุ่มมันนะ กลับพี่น้อง พ่อเฮ็ดหมู่เดียว จ้างค่าย่าง เป็นไง ความรู้สึก เมื่อยบ่ทั้งทั้งม่วนทั้งเมื่อย
ม่วนอยู่จนบ่เห็น
พ่อเฮ็ดหมู่หนึ่งพี่น้อง อยากโพดแน่อยู่ ว่าสิบ่ได้อันพ่อแกงแล้ว แต่ว่า พรชัยเห็นดอกหนึ่งนำหาพ่อหมู่มันเฉย เมื่อพี่น้อง พ่อแกง เอาละซ้ำนี่ เมื่อยทั้งเมื่อยทั้งม่วน ถ้าแม่นว่า พ่อหมู่ใหญ่ๆนะเนาะ เก็บยาวๆพอดีม่วนเนาะพี่น้อง
มันก็เห็นคนเห็น
โอ้มืดพ้นผ้าห้องมาอีกแล้วทุกคน ยันพ้นโยนลงมาอีกอยู่ ถ้าพ้นตกอีกห้องอีกดำหน้าบ่หาม ซีมอนคอนไซดำหน้าเลยพี่น้องตกอีกรอบ
มันมีน้ำอีกไหม
มีน้ำ
น้ำอ่า
ปะเมื่อ พูนพี่น้อง ตั้งโงนมาอีกแล้ว มืดอ้อมด้านเลย ใช้เฮ็ดหานะเบิ่งดูฮะ นี่พี่น้องเครื่องกระตาคนใช่ปะ <laughs> ก็เป็นดอกจุ่มเนาะเนาะหนึงประมาณหอดอยู่จากสี่สิบดอกเนาะก็ลายเติบปะต้มกินน้ำโหบมันสั้นกับปิ้งตำแซ่บเลยตีนนะโอ้ยพี่น้องเอ้ยกลัวหนิ้วมือเงาแหงนี่พี่น้อง
งั้นเสร็จไหนเนี่ย
แล้วปากใช่ไหมคอนชัยแล้วแรงล้างล้างล้างคูตีนมันจ้างค่าเมื่อยเด้ใครอยู่ยังพอ
ไม่ใช่ว่าของบดีนี่แหละของบดีนี่จนเหี่ยวเลยทำ <laughs> จนเหี่ยวเพราะว่า
ขอใช้อ่อนตีนมานี่นี่นี่พี่น้อง
เหี่ยว
โอ้
เอาไปมือ
เอาวัดมีมัน
นี่น้องขนาด
มันจ้างค่าเมื่อยมันอึด
ไปอีกนะ
แต่ก็เอาไปมือเช้าพ่อแต่ดอกใหญ่
มันอยู่หัวเนี่ย
นี่
เอาเว้ยขุดเอาบดมีอันแล้ว
ตำกินทำหน่อยมันจังคู่แขวกันเปลี่ยนกันจำ
เจ๋งชนะมันลาย
สั้นกับแกงต้มกินน้ำโหบมันโอ้ยคันบลบลงมาพี่นะบ่ได้ซ้ำเนาะครับถ้ามันมามุ่งไปเรื่อยๆนะของตะกี้ว่าสิเลาะขึ้นไปแต่ในอันดอนเทิงอันเที่ยงเขาบ่มีอยู่เทิงนะพี่น้องแล้วว่าสิลบลงมาพี่อีกแล้วก็เลยกลายขึ้นไปพุ่นอย่างลบมาใหม่
ได้ในแทนเนี่ย
เด้ห้องอันนาเขาไอ้เพิ่นหางนาเขา
ในบนปลุกอะไรเนี่ยบนหา
พรชัยเห็นดอกเดียวเฮ็ดอิหยังออกดอกเดียวเถอะวะบัดนำไปประเทศหมู่มันเฉยใครอยู่ยังไง
เป็นไงเชียวของ
บ้านแทงหยา
<laughs> เดี๋ยวสิล่นโก้อีก
บ้านแทงหยา
แล้วแรงแน่นอน
ไปสิไปเก็บ
บ่มันแดดถึงหั่นเด้แหละมัน
บนเขาเก็บตัวนี้
มันพ้นของกระตกแล้วบัดนี้แล้วมันซื่นแบบก้านี่นะแล้วมันก็พ่นขึ้นมาตัวที่เราเก็บได้นะพอดีขี้ดินยังติดดอกมันอยู่แบบห้องกระบาลแค่แม่นว่ามื้อเช้าเนี่ยยังจุ่มอยู่แต่ว่าตัวเฒ่ากระเฒ่าคือว่าแหละ
บน
ถ้าออกมันบ่เปื่อยมันควรบ่ได้ทำมันควรทำเรา
แม่นอันนี้มันพ้นห้องกระตกอันนี้มันห้องกระพ่นวิดดินเลย
เมื่อวานนี้ยังจุ่ม
อืมเมื่อวานนี่จุ่ม
มันให้เสียวิเสีย เช็ด
โอ้
อามาลาก็เห็นบ่เห็นบ่แป๊บเอาคลิปลงว่ากันเที่ยงเนี่ย พากันมาสู้อีแม่ไปกับเขาอันสรวยบ่
ได้อยู่
ไปสามคนสามดอก
สามดอก <laughs> ถือขีดตัวแล้วคอยว่าแล้วป้าแตกเขาเจอตุ้ยๆนะเขาได้หลายอีหลีอันนั้นน่ะ
มันโผล่ง่าย
อืมน้องเรามันโคกง่าย มีแต่ดอกงามๆเราได้
หาตัวนี้
เขาบอกเอื้อเอาลงพี่น้องเมื่อเช้า บอกแบบก็ขึ้นมาแต่ประมาณ แปดโมงกว่านี่แหละขึ้นมาแล้วก็มาอยู่ในเฮือน เมียนเฮือน แล้วก็ขึ้นไปขึ้นมาว่าไปหาเราอาเฮ็ดแล้วก็ชวนกันไป หากตัวซุมเฮาเห็นทางนั้นนะห้องกระพ้น
ลงก็ออก
อืมตัวยังน้อยอยู่หากมันออกบ่ทันเบิดนะ ถ้าแม่นว่ามันออก ลายนะห้วย คือสิได้ลายอยู่ดอกอันนี้แบบว่ามันออกหมองละย่อม
มันออกบ่หลายเห็ด มันเคยออกก็บ่อยากออก
มันฝนบ่ตกแต่เฮิงเลยพี่น้องเฮาก็สิมาตก จ้างคามเมื่อยสิมาคอนชัยนี่นี่นี่ดอกนี่แหละ มองคอนชัยเห็นนะ <laughs> คันมีดอกเดียวเราค่อยว่าสิบ่เอาทำได้เนี่ย ยันเฮ็ดเบื่อ
บ่เบื่อ
มันแล้วเลาะล้ำไปไปเห็นเฉย
ขนาดมาตอนได้ซื้อได้ถือ
อืมได้ถ้วยหนึง คันบ่อยากแกงเฮ็ดคือข่อยบอกหั่นแหละ ตำกิน
ตำแห้งได้น้อยแต่ว่าเก่งยังว่าใส่น้ำหลายๆ
แม่นอยู่สด
ไม่คิดว่าพอใจจัง
อืมจ้างค่าเมื่อยสิมาคอนไซ
อืม
ผลสิโยนมาอีกอยู่บ่จักพี่น้อง มืดครึ้มบักใหญ่นึง
คู่มือ
ครึ้มมันบ่ตกก็เป็นฝนตกไม้ดำหน้าเลยบ่นี่
อืม
กะยาวเบิดแล้วพี่น้องของสุเพิ่น
ตกมากระดำนาเลย
ท่านไผท่านไผใช้ปุ๋ยจักเทื่อ
เขาสิใส่มือนะฝนบ่แห้งค่ะ
อืม พอดีแล้วลกดำบานไปพร้อม
ขนาดปวดยังเต็มมานำยา
<laughs> ตัวใดมื้อเช้านี่ดอกใหญ่ก็ใหญ่อีหลีปักใหญ่ๆหนึ่งซ้ำนิ้วมือนี่
ลองดินทราย
เอ้อมันออกในโพนดินทราย หากคันแม่นว่ามันออกลายนะโห คือสิคักอันนี้มันออกมองละย่ำมองละสามสี่ดอกห่างๆไปหั่นเด้ นำไปไกลๆยังได้พอ
อืม
จ้างค่าเมื่อยชุมเจ้าพอดีแล้วอิ่มหำหน่อย กินแรง อันนี้พี่น้องจ้าคลิปนี้ก็สิพาไว้ซ้ำนี้เนาะทุกคน มาฮอนี้ก็สิได้ขออนุญาตลาขอบใจเบิดสุขุทุกคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่แป๊บสวรรค์พี่น้อง ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อทุกคน เลาะหาเห็ดตอนค่ำกับครูแผดหมานอยู่พี่น้องจ้างค่าเมื่อยครูแผด
บรรยากาศใบไม้เด้อ
ไปแล้วพี่น้องพอกันคลิปหน้าสบายดีมื้ออื่นเช้าก็ไปเลาะไหมเพราะว่าได้อยู่บ่จัก
อีพอละจังบ่
ดีพอแล้วกันของพอ